งานอยู่ตรงไหนไอ้ช้าง
ครับแม่
งานที่เราไปแสดง ตอนค่ำเนี่ย
อยู่อยู่ใกล้ๆนี่ครับไม่ไกล
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
ครับผมประมาณกิโลเดียว
ปลาคอปลาซ่อน อันนี้มาหอดถึงบ้านเซี่ยวผู้ใหญ่บ้านพะนะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
อันลูกไส้ทุ่น
ครับ
มาพักบ้านเพิ่นแม่นบ่
ครับผมสำนักงาน
เอาเพิ่นคือมีหมูมีหมามาย่าง
ต้อนรับต้อนรับ
ปาดมันคือดีแต่ลูกไส้เนี่ย
หมูหัน
หันหมูหูหมูหันกับอัน
แม่ว่ากินหมูป่ะเนี่ย
ขนมจีน เออขนมจีนร้อยกิโล
แม่กินหมูบ่เป็นข้าวปุ้น
ไปตัวนั่นเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยงข้าวปุ้นแม่นบ่
เอาแม่แม่กิน รุ่นแบบแม่
สิบ่ได้ซิมข้าวปุ้นจัก
ตักวิธีเจ็ดสิบโล
สิบ่ได้ซิมข้าวปุ้นจักติวซะบ่
แม่แม่นี่ได้แม่ตักไปแล้ว
เพราะว่า เขาว่าของหมักของดองบ่ให้กิน <laughs> ยังไม่ได้ซีมสักเทียเลยตอนเป็นอัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคนเลี้ยงช้าง ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไป
มันข้างในมันร้อนครับ
ทำไมไม่ไปเลี้ยงช้างเมื่อวานนี้
ดาว
เมื่อเมื่อก่อนนี่แสดงที่สุรินทร์
เตรียมน้ำให้แม่
พอดี
น้ำเป๊ปซี่ไหม
ไปไปหามาแล้วไปเจอช้างตกมันก็เลยวิ่งหนีมา
เหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่าจะอยู่กับช้างเลี้ยงช้างอยู่นั่น
ครับผม ไป
<laughs>
ไปสุรินทร์ไปเจอ
โอ้ เดี๋ยวทักทายทักทายแม่บ้านเยอะๆก่อนอันนี้ใครมั่งเนี่ย
ผมคุณพี่สาว
สวัสดีลูกๆสวัสดีค่ะ พี่สาวพี่สาวอ่ะไอ้ทุ่นบอก
ค่ะ
ไอ้แฟนเล่าผู้ใด
คะ
แฟนเล่าผู้ใดแฟนไอ้ทุ่น
แฟนเขาอยู่ ประเทศลาว
เหรอ อันนี้เป็นใครเป็นใครมั่งเนี่ย
พี่สาวคนเลี้ยง นี่พี่สาว
พี่สาวคนเลี้ยงช้างโอ้ หลายๆคนตัวนี้ไหม
อันนี้กับเพื่อนเพื่อนบ้านด้วยกันอันนี้ อันนี้อ่ะไม่ต้องพี่
อืม
พี่พี่พี่
โทนพี่โทนพี่โทนต้อง
พี่สาว คนเล็กช้างหมดเลยนี่
หน้าตาเหมือน
หน้าตาเหมือนกันไหมแม่
เออนี่นี่นี่หน้าตาเหมือนกัน
อืม อันนี้ ลูกชายคนกลางผมครับ
โอ้
อันนี้เดินทางมาจากร้อยเอ็ด
อาด ทำไมอยู่ร้อยเอ็ด
ไปอยู่ร้อยเอ็ดครับ
ทำอะไร
ไปเรียนอยู่นู่น
ว่าแม่นที่ซ้ำนี่โน่นี่ตีนี่เท่ากันไหม
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน
เออป้าดสูงก็พออีก สูงก็พอสูงก็นี่โน่อีกได้ได้พันใดนี่ได้พันแม่หรือพันพอ
อยู่นี่ฮะ ท่านพ่อครับแต่ก็สูงกว่าพ่ออีก
พันพอคือว่าสูงปานไหน
สูงกว่าพ่ออีก
ป้าดซ้ำพอเป็นน้องตัวนี้
สูงอยู่
<laughs> เออเห็นเห็นกันจะเครือไปกับนี่โน
ยังยังครับ
ยังไม่เห็นนะจะเห็นวันนี้แหละ
ยังไม่เห็นครับ ครับ
เป็นเพื่อนกันเลย
ครับกำลังมาเนี่ยกำลังมา
น่ะ เออหน้าตาหล่อเว้ย หน้าตาหล่อเหมือนพ่อเว้ย เหมือนกันเลยกับผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง
ครับ
<laughs>
ครับ
แม่นี่ขนมจีนคนที่ไปเลี้ยง
เจ็ดสิบโลเอาไว้กินนี่สามสิบ
วงนั่นไหมแม่ เจ็ดสิบโล
เอาเลย
แล้วเอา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 นั่งเลย
ข้อยสิซิมอยู่มื้อนี้ข้อยสิซิมจักติ้วอยู่นี่แต่ว่าน้ำยาหยังบ่รู้น้ำยาหยังบ่รู้ว่าสิซิมจักติ้วลอง
บ้านเนี้ย
ซิมจักติ้วลองเบิ่งก่อน
โตแล้วอยู่ทับล่างกำลังออกมา
โอ้
สามชั่วโมง
ขับรถมาเดียวลึกลึกเดียวลึกเดียว
เบิ่งพี่น้องโอ้ยแดดตาบ่มึน
หมดงานแล้วนะนี่แค่ตรงนี้เอง
ทำลานแป๊บเดียวสี่สิบโล
เอ่ อ ปาดหมูตัวบักใหญ่
เขาเขาพร้อมเสิร์ฟเลยนะนี่กินเลยไหม
ใหญ่
กินเลยมีปลาคอมีปลาคอจอกแล้ว
อยากจะกินขาตุ้ย
นี่ค่ะพี่น้อง ปาดหมู
บ้านนาริสอ่ะบ้านนาริสอ่ะมันบ้านนาริสอ่ะเขามีเยอะ
หมูตัวบักใหญ่เลย หมูตัวบักใหญ่เลย
ไปดูบ้านนาริสอ่ะมึง
ปาดว้าย
อร่อยเนี่
ปาดคือย่างแฮมได้คักแท้ย่างแฮมได้คักแน่ให้เนาะเออ
ย ยอดเลยเนี่ย
สิไข่เขาเขาเจ้าซุ่มเขาเจ้าไปเอาไปขายหมู่นั่นก็เนาะหมู่ที่ว่าอ่าสั่งไปกินสุเทียตัวนี้น้อยนั่นสิหมู่
นี่อันนี้มันของแท้แม่
หมู่นี้ของแท้เลยเด้นี่ของแท้เราก็แฮมเนาะ
นี่ แม่นครับ
เออ
ที่เพิ่นอัดคลิปกับมอมถนัดแดกอันนี้นี่ เจ้านี่ละ
บ่
แม่นที่แม่เบิ่งในคลิปอ่ะนะ
คันเฮาขายคันเฮาขายตัวละเท่าใดนี่
ถ้าอยู่ในเขตนี้ตัวละสามพันแปดค่ะ
สามพันแปด
ถ้าออกนอกเขตก็อีกราคาหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าหมูราคาสูงค่ะหมูหน้าฟาร์มมาก็หน้าก็ราคาสูง
โอ๊ยฮ้อนแดดฮ้อนแดดแดดฮ้อน
ทานได้เลยหิวแล้วทานได้เลยครับ
เอาใครอยากใครอยากทานอะไร
อันนี้กินได้เลยครับอันนู้นก็มีนะครับ
ใครอยากทานอะไรได้เลย
อย่ากินเลยสงสารช้างเถอะอันนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับใครอยากทานอะไรกินได้เลยพะนะ
ครับอยากทานอะไรกินได้เลย
ภาษาสุรินทร์เนาะ <laughs> ภาษาสุรินทร์ก็ไปกินมาแต่สุรินทร์มาแต่กินสุรา
ครับ สุรากินมาแต่สุรินทร์แล้ว
ตอนนี้มาถึงอะไรนะกบินกบินบุรี
กบินบุรีครับผม ที่นี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
ครับผม
วันนี้มากินข้าวปุ้นแล้วก็ย่างหมู
ครับผมวันนี้มีหมูย่างย่างหมู
เอาขอบคุณเจ้าภาพเด้อลูกไส้
ไม่ใช่ย่างหมูวังเสาหมูหัน
ลูกไส้ใหญ่ลูกไส้ทุ่นลูกไส้อ่ะเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านเอาเสี่ยวบ่ทันมาฮอดติฮะไอ้ทุ่นไอ้ทุ่นเสี่ยวบ่ทันมาฮอดบ่
โอ้ยเห็นบอก
เลยเลยไปตลาดมาแล้วแม่
เห็นบอกทับล้านอยู่สามชั่วโมงเหรอเพราะท่านหอดจะเทียอยู่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
บ่ฮู้จักติ ฮะแบบว่าจื้อบ่ฮู้จักหม่องบ่
จัดการเรียบร้อยแล้วเอาเลย
ไม่ ไม่ฮู้จักหม่องบ่
พักมุดอะไรดิพักหมดแล้ว
ปักหมุดให้แล้วว่าธรรมดาครับพี่น้องแนวเปรี้ยวๆกับมีโอ้ย
จะได้
อ
อืมื เขาก็เปรียบไหนแม่อืม
ม
อันนี้นะนี่นี่นี่นั่งโต๊ะเดียวกันนี่นะ
มันคือเกลือมาฮะอืม
กินแล้วเค็ดเขียว
กินหน่อยเนี่ยกินให้มันลากลิ้นกัน
เดี๋ยวค่อยไปนะ
นี่แน่
ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวรีบไป
ขามดองไหมใส่ไหมเอามาฝากแฟนแซ่บเอาปะ เราเดี๋ยวลงมาในน้องหนา
เอา เอา
หนา
เดี๋ยวมึงมากั้นก่อน
เอา
เออ เอาดองแซ่บเยอะเลยเอามากิน ที่หนารถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นห้องแถว
อืม
เป็นบ้าน ซื้อแล้วก็ขายเขาเช่า
เจ๊ที่เข้าผ้าไอ้วิทย์กับไอ้นั่นไปก่อนกันมานอนอยู่นี่เหรอแต่ก็ ครับเออ
เดี๋ยวข่อยสิลองซิมกับปุ่นจักติ๋วเหมือนกันมื้อนี้
คนที่ดัง
ลองเลยบ่ฮู้ว่าน้ำยาหยัง
น้ำยาปลาทู
ฮะ
น้ำยาปลาทู
ปลาทู
ครับน้ำยาปลาทู
ปลาทูใส่อะไร
ไม่ใช่กิ้งกือนะ
ปลาทูอย่างเดียว
ไม่ใช่กิ้งกือนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับปลาทูอย่างเดียว
เอา เอาเอาลองกินไหมเอา
อืมหนังกรอบกรอบอร่อย
ไปลองกิน
นี่มัน
อืมว่า
เนี่ยจักอัน
เอา น้ำจิ้ม
เห็นปะ
กินฟังเสียงเบิ่งจักติ๋วก่อน
ยังก่อน
กินฟังเสียงเบิ่งจักติ๋ว บ่ฮู้ว่าน้ำยาอิหยัง
ไอตอนที่ผมคุยกับเจ้าตามตัวเจ้ามาดิ พอโทรไปอีกห้องหนึ่งเจ้ามาหอดตามหาเพื่อนยังอยู่
ใครเป็นคนทำน้ำยาเนาะ
ไม่คนนาน
ไม่ใช่ว่าไปจอดนอน
น้ำยาปลาทูแท้เป็นบ่
ไม่เป็น
เอาเงินไปไปน้ำหมุนบ้านเมาหลอกกลับมาเองบ่
ฮะ
แมนครับ
ปลาทูแท้ใส่อัน อิหยังก่อน
ครับดี
ใส่หยังของเขาเจะว่าใส่ใส่กระดาษเช็ดชิว
ตรงนี้คืออะไรสำนักงานหรืออะไร
สำนักงาน
ฮะ สำนักงาน ปลาทูแท้ใส่ ใส่หยังก่อนใส่กระดาษเช็ดชิว โอ้ย
ปลานิ่นจังไง ปลานิ่นจังได
เขาเจ้าว่าใส่กระดาษเช็ดชูอันซุ่มเขาเจ้าว่าจักแมนบ่แมน
อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดขายนั่น
เออแต่ว่าเขาก็บ่รู้จักเนาะ
เอาปริมาณ
หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มาเด้อบัด เอาทางหน้ากดทางไหน กดล็อกหน้าทางไหน วิดีโอ กดหม้องไหนมันทางไหน
มันก็มาหงา
กดบ่ได้มันเป็นวิดีโอ
แล้วก็คนที่แล้วเนาะ
เนี่ยวิดีโอมัน
โอ้ยพัด
เนี่ย
เปิดห้องไว้ให้แล้วเด้อ
นะ
ห้องอยู่ตรงนี้เอง
ไปบอกนี่
บอลนี่ตรงนี้ประมาณ สองร้อยเมตร
เลยงาน งานล่ำอยู่นี่บ่
นี่ผ่านมาเมื่อกี้กิโลหนึ่ง ตรงฝั่งเห็นไหม
ผู้ใดเป็นเพศน้ำยา ผู้ใดเป็นจำน้ำยาใครเห็น
เป็นล้านอย่างที่แหละ
เดี๋ยว
ฮะ
อันผู้เห็นน้ำยามาพี่นะสัมผัสได้นี่
พี่พี่ ตาไปสัมภาษณ์ได้ไฟให้ทุกอย่าง เอาไปอันนี้พี่สาวเขาคนเลี้ยงช้าง
เจ้าบอก เจ้า เจ้าเป็นเอื้อยเอื้อยอีกผู้เลี้ยงสร้างอีกผู้หนึ่งเตะ เจ้าเจเห็ดเป็นคนทำน้ำยาน่ะ
นี่สามคนตัว
อร่อยไหม
เขาเขาทำ
เอาอะไรเอาอะไรใส่มั่ง
เอาอะไรใส่กะทิใส่
ผมมาถามด้วยอร่อยไหม
ใส่กะทิ
พริกแกงถ้าเราถ้าเรามีเวลาเราตำพริกแกงปลา
ใส่ปลาอะไร
มันเป็น
ปลาทู
มันเป็นเดินอยู่นะเดิน
ทูอย่างเดียว
ปลาทูกับปลากระป๋อง
เก่า ล้านมั่น
อุ้ย
แต่ก่อนเป็น
ปลากระป๋องพร้อม
เป็นปลาคือ
ปลากระป๋องพร้อมแล้วมัน
คอย
นั่นไงแม่กินได้ไหมปลา
มันนี่ไปซื้อที่
เออเออ
ทูอย่างเดียว
โอท็อป
ตลาดก็ดัง
ว่า
ปลากระป๋องมัน
มีสะระแหน่บ่นี่บ่มี
ดี
แม่ทานได้ไหมปลาทูอย่างเดียว
สะระแหน่
จริง
แม่ยังไม่ได้ชิม
แม่แม่กินได้อยู่
ตั้งแต่ไม่สบายมานี่ยังไม่ได้กินสักทีก็เลยมาถามนี่แหละว่าเอาอะไรใส่มั่ง
อ่า ต้องทานแล้วต้อง
แบบนี้
วันนี้จะลองกิน
ทานแล้ว
แม่ปั๊บมันมีได้น้อยเลย
ดู ของดองเขาไม่ให้กิน
จ้อง
กินหลายๆด้วย
จ้อง
แต่ข้าวปุ้นมันเป็นของดอง
เห็นเล่าไม่เลย
เออใช่
เออ
ไม่เลยว่ะ
เดิน
แม่ที่บ้านก็กินไม่ได้
กินกินหลายๆทั่วงอก
กว้างใหญ่เลย
แต่ว่าจะลองกิน
ทั่วยาวเสียหลาย
แม่เป็น
กินแล้ว
ลานจอดรถก็ไม่ต้องไปไหนนะ
อ๋อ
พอดี
เอ้า
มันจะออกกินปลากระป๋อง
ไม่กิน ชิมดู รสชาติเป็นยังไง พอไปได้ไหม
คือกันเนาะมันเจ้า
ขอน้ำอ้อยยักขวดนะ
มีจะคน
มีหกคน
นั่งนะ
น้ำอ้อย
หกคนคุณตี
หกคน
น้ำอ้อย
ปาดตัว
หกคนนี่แม่
ปล่อยอยู่ไส
ไอ้
นี่นี่น้องลาสุด
ไอ้เลี้ยงช้างคนสุดท้องบอก
ในทางนะ
สุดท้อง
นั่นน้ำของดอง
อันนั้นบักม่วงเออบักอันนั้นตัว
อันนี้ก็ของดอง
ไฟดำไหม
คน
ดำ
อันนี้
พี่ชายคนใหญ่บ่ทันไหนมา
แล้วมาทำงานอะไร
ผู้หญิงจะคน
ใจมาลงมากรีดยาง
ผู้หญิงกี่คนน่ะ
ฉีดยา
ผู้หญิงสามผู้ชายสาม
มาจากบ้านนู่นเลยใช่ไหม
อ๋อ
จ้ะ
จากสีเกตเลยนะ
สีเกตมา มาอยู่นี่ได้ยี่สิบปีแล้ว
มาหมดเลย โอ้มาตั้งรักปักฐาน
คันคอยกิน
ตั้ง
อยู่นี่เลย
คันคอยกินมื้อนี้ได้ก็สิเฮ็ดน้ำยา
ตั้งรับปัก
โอ้สุดยอด
น้ำยาปลาทู
เดี๋ยว
แต่ปลาทู
ยอดเลย
ถ้ามามันมันสิกินเอ่อข้าวปุ้นได้บ่สิชิมเบิ่ง
คนเลี้ยงช้าง
ของข้าวปุ้นมันของหมัก
เสิร์ฟให้
ของดอง
บางที่ก็มีแต่ ผิวซีอิ๊วมันไม่อร่อยเลย
ลองกินเบิ่ง เป็นจังไดรสชาติ
เป็นสิบเจ้าเลยเป็นพี่น้องกันเลย ให้เขาทำหน่อยเลย
ใส่อีกจักหน่อย
รสชาติอร่อย
อิหยัง
ใส่หยัง
ใส่จักหน่อย บ่นัว
เดี๋ยว กินเสร็จแล้ว
เผ็ดบ่น้ำยา
บ่บ่เผ็ด
มันจะออกมันจะออกกินปลากระป๋องนิดนึงปลาทูนิดนึง
แม่ มีแต่หมักล้วนๆเด้อ ของหมักล้วนๆ
เพราะว่าไปซื้อปลาทูสิเอาปลาทูล้วนๆแล้วปลาทูมันเบิดตลาด
อืมโอ้
เพิ่น ให้มาซื้ออยู่นี่ของมันไหว้แล้วตลาดมันไหว้
บ่สั่งข้าวปุ้นจากอันเสี่ยวอันนั้นตัว พูด
ครับผม
บ่สั่งข้าวปุ้นจากเสี่ยวอันบุรีรัมย์บ่
เขาเฮ็ดให้บ่ทันเขาติดงานศพ
เราไม่ได้มาใช่ไหม
เขาปุ่นอยู่บุรีรัมย์
ติดติดงานศพไอ้ฟัง ไอ้ตาของแฟนเขาครับ
อืม
ก็เลยสั่งกันเลยอยู่โรงจีนอยู่นี่นี่ก็เลยสั่ง
ไอ้ดาบปะน่ะมาบ่
มาเมื่อวานผ่านไปเขาเวทแล้ว ลาไปกะ
มื้อ มื้อนี้มาบ่มื้อนี้
คือดีแล้ว
ติดกันนะบ่ทางนู่นนะ
คุณแม่แต่หมูเปียงหนึ่ง บ่เราแต่
เพื่อนเปียงหนึ่งหัวซีกหนึ่ง
แต่ว่า
เปียงโดน
มาชิม
บ่เฮ็ดดอกหนูบ่ค่อยกินเลย มันอิ่ม
เป็นหยัง ว่ามันว่ามันร่างยามือว่าแม่นติ
บ่มันอิ่มมันลดมัน ของกินแล้วมันอิ่ม
กินแล้วมันเลยบ่อยากมันบ่
หนูเพิ่งเฮ็ดไปบุญกฐินบางหันก็เลยนี่มาเฮ็ดอีก
ดาว แก ลังหนึ่งไป เป็นสองเด็ก
ต้องเลี้ยงสร้างนี่มีพี่มีน้องหลายคนอยู่ตัว
หกหก
อยู่
เจ็ดคน
นี่แม่เอาน้ำจิ้มสีเขียวไหม
อยู่เป็นยังไง
น้ำจิ้ม
แซ่บ สุดยอด
อย่างดูแท้
อันนี้เป็นตัว
โอ้ย ยุยุคนดูกระดิ่ง
<laughs> อยู่พุ่นแห่งดูก็ดีลบไปลบมาอยู่บัดนี้
ตำขาเจ้าของ ยางตำขาเจ้าของลมเด้
ลบลบไปลบมาอยู่ ไปอยู่พุ่นนึงลบไปลบมาก็นี่เราอ่ะ
แล้วก็
ไปหาพยาบาลบ่ได้เศร้าจักเที่ย
โอ้มาแล้ว
คือดีๆก็มาเทน่ะ เมียบอก เอาเลย
นั่น
ส่วนมาก
เอา
ตื่นเสียไป
เฮ็ดอีหยังอยู่ทางพี่ ทำอะไร
ฮะ ตื่นเสียไป
รายได้
กรีดยาง
อะไร ร้านไหน
กรีดยาง เฮ็ดกรีดยาง กรีดกรีดยางรับจ้าง
นี่ฮะเอ้ยเนี่ยก่อน
เฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะ
เอาดังดิ เอาแล้วยืนทำไมกัน
ลูกจักคน
ลูกสองคน
โอ้โห
ใหญ่ขึ้นหน้ามันนี่
อยู่ไสล่ะบ้าน
บ้านพูนอยู่ในยาวพุ่นน่ะ
ต้องหันเป็นตัว
เป็นเป็นเอ่อคนสุรินทร์แท้บ่
เอาบ่เสียตรงนี้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
จ้ะ
ที่ออกคลิปมองถนัดแดดนี่
ตัวยังกับสมบูรณ์เลยเนาะ
จ้ะ
ให้บุญมีสมบูรณ์
ไปบุญ แตงโมอยู่ไหนจ้ะ
ว่ากระสอบกระตือลงมาหมดเนาะ
เอากินด้วยกัน
บ่
หาโมงแลง
ลุยข้างในแล้วลูก
กินไหนดาวกินยัง
ต้อง เอาให้ลูกสาวกินด้วยนะ
เป็นล่ำเบิดขึ้น
หมูเหมือ
เป็นล่ำเบิดขึ้นไม่นอน
อย่าเลี้ยงแต่แขกเลยเด้อไทยครัวไทยเฮียนก็กินนะเด้อ
ได้พุ่นนะบ่กินบ่หมูหัน
สดเลย
ไทยครัวไทยเฮียนก็กินนะ
ได้ยังอ่ะ
ได้พุ่นนะบ่กินบ่หมูหัน
ได้หมูหันยัง
ไม่ใช่
เนี่ย
เข้าไปแล้วเอามา
ข้างหลังอ่ะ
แล้วกินหมูหันกันด้วย
ไปชนโต ไปชนโต
เออคนที่บ้านผมดูแลเองแหละ
ถ้าสุด
ที่เป็นแขกกับพี่กินไป
ไอ้บอกให้เพื่อนเนี่ยนะ
เป็นยังไง
ฮอดไสล่ะผู้ใหญ่บ้าน
อะไร
เดี๋ยวมันโทรอีกทีนึงหมูไหมพูด
ฮอดผู้ใหญ่บ้านฮอดไส
ที่ก็สั่งขาย
โทรหาไป
เดี๋ยวมันโทร
ฮอด
ไอ้ เสกขอสักแก้วดิ
เจ้าหอมมาเลยหายด้วยแม่
จะถามทำไมล่ะ
แม่ไปนอน อาบน้ำอาบทาอยู่ฝุ่นแรงนั่นจังไปมันเข่าง่ายอยู่ดอกหลังวิธีห้อง
เขาง่ายเขากวางได้มาจอดตามเรา
เขาง่ายอยู่แต่ว่าคันบอกมองจอดเดี๋ยวมื้อนี้กูด่าอีกเด้กูบอกไว้ก่อนเด้อ คันผู้ใดบ่มาจงกว้างไว้นี่กูด่าอย่างเดียวเลย
เข้าใจครับ
คันบ่จักนี่
ถ่ายคลิปไป
ห้าสิบอืม
เออ บอกมันในท้ายคลิปนี่แหละ
ยี่สิบกิโล
บักใดมันได้ยินให้มันหูเลย
เลยเลยน่าดีมากยัง
อันเราก็กองหน้ามีกองหลัง
โอเคมาถึงนะ
ข้างหลัง
เอา
รถติดเรื่องคนหลับ <laughs> โอเคโอเคครับ ก็นั่นแหละจากจากสี่สี่แยกสามทหารมุ่งหน้า
กองหลังเลย
ไปแปดริ้วจากสี่แยกสิบกิโล
ห้องน้ำมันเปิดบ่ได้ปะนะ
เปิดแล้วเนี่ยอาคม
จากสี่แยกมันสิบกิโล
เปิดบ่เป็น
มันคืออะไรนี่
ตรงมาอย่างเดียวครับตรง
โอ้ยสิบกิโลมันมันสิบห้าโลสิบแปดโลเกือบยี่สิบ
ฮอดบอก ประมาณสิบห้าโล
ทำภาวะ
กินข้าวปุ้นมื้อแรกเด้อเบิ่งกันแลกกันเด้อ
สี่แยกสามทหาร
เบิ่งกันแลกกัน
เอา กินเห็นยัง
บอครับอยู่ฝั่งนี้เลย
<laughs> อยากกิน
สี่แยกบอกว่าเลี้ยวซ้ายสามแยกไปเลย
ร่วมไปนางงักเนาะ
ครับอยู่ซ้ายเลย
เจอกันไปนะ
เอาตอนนี้เจ้าเจ้าอยู่ตรงไหนผมจะกะเวลาให้เดี๋ยวผมจะโทรไปไหม บอกตอนนี้เจ้าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกะไม่ได้ไปบัตร
ปูนมันห่อน
ห่วงไง
มันห่อนมันไม่ค่อยได้
วันที่เขาจะบินโอเคเดี๋ยวผมโทรไปประมาณสิบห้านาที
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ตัวนี้เนาะ มันเป็นไฟบ่
มัน
อ๋อห่อนอย่าง
หมุน
เป็นไฟปะ
เงี้ยห่อนคือ
หมุนหมุน
อันนั้นบอก
งาน
<coughs> ที่หมุนหมุน
ไฟครับ
ดีนะแดดมันไปสิ
มันสะท้อนเข้ามา
ย่างแฮมป๊าดคือย่างได้แฮมดีแท้เนาะ
ไม่ด้วย
ไอ หมู่บ้านเนี่ยเข้าไปประมาณกิโลน้อยๆอ่ะสิบกว่าเจ้าครับพี่น้องครับ
เป็นเลี้ยงหมูน้ำเสีย
อืม
ครับมันเป็นฟาร์มอยู่นี่
ข้าวหมู ของที่ที่
แม่นจริง
น้องชาย
สวัสดีครับ
น้องชายน้องชาย
สวัสดีครับ
ใช่เจ้าบ่
ครับ
เอ้าพี่
ก็บอก
ติดกัน
เบิ่งดังตาดังกับตา
สวัสดีค่ะ
ไอ้เรื่องที่มาวันไหน
เอาไปนั่งโต๊ะเราไปนั่งในนู้นนะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้โห
ผู้ชายในเครื่องแบบ
ทำงานอยู่ในนิคม
ป๋าไปใส่ป๋า
จากนี้ไปสามสี่สิบ
เจอกันเย็นๆมาสั่นปลอดด้วย
ไอเด็กมันอยู่ฝั่งนี้
เจอกันเด็กเจอกันเย็น
ขวามือไอ้เทคอยู่เยื้องๆเนี่ยจากนี้ไปไฮเทคสองกิโล
แต่นิคมอยู่ฝั่งคุณบ่เลย
แมนไปอยู่กับไฮเทค
อยู่ฝั่งพี่ไม่ได้กระบี่อย่างเดียวบ่
แมน
มันโคกมันบ่
เออไฮเทคอยู่ตรงนี้นี่แน่นเห็น นึกว่าแม่กินหมูกิน
บ่กินหมูบ่กินเนื้อกินแต่ปลาอย่างเดียว
ปลาเผาหนักเป็นตะเกียบ
กินไม่กินมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเอาไปให้
ว่ามันสีสงสัย
เอาไปพุ่งที่ไหนกินหมูมันจะ
หมอหมอตื่นหมอได้นอน
ระเบียง
นอนตีห้าเอาหกโมงเช้าแล้วก็ตื่น
ไม่เดือนห้าชั่วโมงเลย ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเลย
ข่อยนอนแปดโมง
รถเรียนมาบ่ได้นอนนะ
แม่ใส่แก้ววะ
บ่ค่ะบ่เป็นหยัง
เลยบอกเรื่องบอก
ผสมน้ำเนี่ย
เอาอะไรกินหมูกินมือเลย
เอารถบ้านเขาออกรถเขาออกมาเขาก็บอกไม่รู้ รถบ้าน
เขาก็สิไปงานถึงตัว
งานไหน
มองงานถึงแล้ว
รถบ้านไหม
รถบ้านน่ะ เขาไปเฮ็ดไหม บ่เกิง บ่ครบ
แม่บ่กินขนม
ออกยากเขาลงลงแล้วลงออกไป
อันนี้เลยมาติดแล้วนี่
โอ้ยเจ็บมือ เปิดบ่ได้
คือว่าออกมา
ตัวเขาเติมน้ำมัน
เอาอีกดีวะ ก็เป็นยังดอกอัดเสียงมาแล้ว เดี๋ยวบรรยากาศมาก ไม่ไป ไม่ไป ไป ไปแจ้ง ได้หนังอยู่
หมูตัวบักใหญ่ ปาดเขาเจ้าคือย่างแหมคักแท้เนาะ ย่างแหมแหม ย่างได้ดีขนาดเลย ตัวละสามพัน สามพันกว่า ผู้ใดอยากสั่งเลย อือฮึ